คาร์ดิโอได้ทุกวันโดยไม่ต้องออกจากบ้าน พร้อมเชื่อมต่อ ZWIFT เกมวิ่งออนไลน์ไปกับเพื่อนทั่วโลก ทำให้การวิ่งของคุณสนุกยิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับของแถมและฟังก์ชันอีกมากมายค่ะ ลู่วิ่งไฟฟ้า Hunter Plus จากแบรนด์ MERRIRA มาตรฐานส่งออกจาก ยู เอส เอ มอเตอร์กำลังสูงสุดถึง สามจุดห้า แรงม้า ที่ทำให้คุณวิ่งได้ยาวนานถึง สอง ชั่วโมงค่ะ และทำความเร็วได้ถึง สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม เหมาะสำหรับการออกกำลังกายได้ทั้งหนักและเบาค่ะ พื้นที่วิ่งสายพานกว้าง สี่สิบสาม เซนติเมตร ยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เซนติเมตร สายพานกว้างวิ่งได้อย่างคล่องตัว ไม่อึดอัดและไม่ต้องกลัวตกลู่วิ่งค่ะ ลู่วิ่งไฟฟ้า Hunter Plus สามารถปรับระดับความชันอัตโนมัติด้วยระบบไฟฟ้า Auto Incline ได้ถึง สิบแปด ระดับค่ะ สำหรับผู้ที่ชอบ หรือต้องการฝึกฝน การเดินขึ้นเขา สามารถเบิร์นไขมันได้มากขึ้น ฝึกให้เข้มข้นขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องเดินหรือวิ่งเร็วขึ้นค่ะ ลู่วิ่งไฟฟ้า Hunter Plus มีระบบรองรับแรงกระแทก Rubber Shock Absorption แปด จุด ที่ช่วยลดแรงกระแทกของเข่าและข้อเท้าค่ะ หากเกิดอุบัติเหตุขณะวิ่งยังมีระบบ Safety Key ลู่วิ่งจะหยุดทำงานทันทีเมื่อสายหลุดออกจากเครื่อง เพิ่มความปลอดภัยสามารถวิ่งได้อย่างมั่นใจค่ะ ลู่วิ่งไฟฟ้า Hunter Plus สามารถพับเก็บได้ประหยัดพื้นที่ด้วยระบบ Hydraulic Folding พับขึ้นลงง่าย น้ำหนักเบา ผู้หญิงก็สามารถยกได้ค่ะ ตอนนำเครื่องลงเพื่อใช้งานให้แตะที่คาน Hydraulic ลู่วิ่งจะค่อยๆเลื่อนลงมาค่ะ ด้วยระบบ Soft Drop อย่างนุ่มนวลค่ะ และยังมีล้อสำหรับการเคลื่อนย้ายลู่วิ่งทำให้การเคลื่อนย้ายสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ และยังมีเครื่องนวดกระชับสัดส่วน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนวดสลายไขมัน หรือจะนวดผ่อนคลายก็ได้ค่ะ พิเศษสุดๆ แถมจานทวิสต์กระชับสัดส่วน และดัมเบล หนึ่ง กิโลกรัมสองข้างค่ะ จอ แอล ซี ดี ห้า นิ้ว แสดงผลอย่างครบถ้วน ความเร็ว เวลา ระยะทาง ชีพจร และแคลอรี่ค่ะ มีโปรแกรมวิ่งให้เลือกถึง สิบห้า โปรแกรม สิบสอง โปรแกรมอัตโนมัติ และ สาม โปรแกรมนับถอยหลังค่ะ ให้คุณเลือกวิ่งได้ตามใจชอบ และยังสามารถวัดผลได้อีกด้วย มีระบบ Pulse Sensor วัดชีพจรขณะวิ่ง เพียงแค่คุณนำมือไปจับจะแสดงผลที่หน้าจอทันทีค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Zwift เกมวิ่งออนไลน์ที่สามารถทำให้คุณวิ่งไปพร้อมกับเพื่อนทั่วโลก เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตหรืออุปกรณ์อื่น ๆ ที่สามารถติดตั้งแอปพลิเคชัน Zwift เพียงเท่านี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับลู่วิ่งได้ทันทีค่ะ การบำรุงรักษาก็เป็นไปอย่างง่ายๆ ลู่วิ่งไฟฟ้า Hunter Plus มีระบบหยอดน้ำมันอัจฉริยะ Auto Lubrication เพียงแค่หยอดน้ำมันใส่ลงไปในช่องน้ำมัน ระบบจะทำการฉีดน้ำมันทั่วสายพานของลู่วิ่ง ช่วยให้ลู่วิ่งใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพและยืดอายุการใช้งานได้อีกด้วยค่ะ ด้วยฟังก์ชันทั้งหมดนี้ลู่วิ่งไฟฟ้า Hunter Plus จึงเป็นลู่วิ่งที่ตอบโจทย์การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอในบ้านทุกๆคนค่ะ พับเก็บง่ายประหยัดพื้นที่และยังมีเครื่องช่วยนวดกระชับสัดส่วนและของแถมอื่นๆอีกด้วย และยังสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Zwift เกมวิ่งออนไลน์ที่สามารถทำให้คุณสนุกและเพลิดเพลินค่ะ คุ้มค่าแก่การลงทุนเพื่อสุขภาพ แล้วมาสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ
MERRIRA, your home, your gym.